Theycallmemeaow สวัสดีฮะ ยินดีต้อนรับพี่ๆ เข้าสู่รายการ English with แมว อี พี หนึ่ง หลังจากที่มีคลิปกังฟูสอนภาษาพี่เส้าออกไป ก็มีกระแสเรียกร้องมามากมาย ให้กังฟูทำคลิปสอนภาษาให้หน่อย โอเคโอเค กังฟูจะมาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษอย่างง่าย ที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันก่อนเลยนะฮะ เริ่มกันที่สีต่างๆ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรกันบ้างนะ มาดูกันเลย White สีขาว Brown สีน้ำตาล Green สีเขียว Blue สีฟ้า Dark green สีเขียวเข้ม Red สีแดง Dark blue สีน้ำเงิน Purple สีม่วง Orange สีส้ม Black สีดำ Pink สีชมพู Yellow สีเหลือง นี่ไง ง่ายนิดเดียวเนาะพี่ๆเนาะอย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปว่าจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ
แหมที่ตอนนั้นนะโหสอนพี่ยากอย่างกระป๋องกล้วยเข้าจมูก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามฟูยังหา กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อฟัง เรื่องราวสนุกถูกใจน้องฟู เจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อฟู ชื่นใจ ทุกคนติดตามเรื่องราวของแมวทุกวันมานั่งฟัง ชอบฟูรักฟูก็ต้องมาดูทุกวันนะ พี่เสาก็มาตากองก็มีอยากพามาฟังเรื่องราวสนุกถูกใจน้องฟูเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อฟู ชื่นใจ ทุกคนติดตามเรื่องราวของแมวทุกวันมานั่งฟังชอบฟูรักฟูก็ต้องมาดูด้วยกันนะ รับรองว่ามีความสุขไม่เบื่อนอนหลับฝันดี